ผู้ฟังเอ๋ยเพิ่นว่าบุญมีแล้วแนวดีหากป่องใสขั้นแม่นบุญบ่ให้แนวหายสิแลนโฮม สิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกอกขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับเด้อย่าเอื้อยอย่าอายน้องนงลุงป้านาอาสุขีมั่นเสมอมั่นดอกเครือเก่าทั้งผู้ฟังผู้เบาความเศร้ายาสุมีตลอดถึงมิตรหมอแคนนะครับแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้ที่มาค้ำพญานำกันนะครับพบพอกันอีกแล้วกับจานคู่พงนับจากช่วงนี้เป็นไตโปนเป็นต้นไปจานคู่พงมีเวลากสิมาเอาพญามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่คือเก่าคือหอดจอดถึงซอยกันอนุรักษ์มูลมั่งค่ำพญาเฮาเอาไว้เนาะครับเนาะมื้อนี้นำพญา ปริศนาธรรม บันที่ว่า ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นอันนี้เป็นพญาปริศนาธรรมพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดไปงานศพสิเห็นพระสี่รูปเพิ่นจับตาลปัตรอยู่องค์แรกนี่เพิ่นสิเขียนไว้ในตาลปัตรว่าไปไม่กลับเพิ่นว่าเออบ้านเฮาน่ะเพิ่นก็สิพากันแปลบางคนก็ฮู้นะครับบ่ฮู้ก็ฟังนำกันผู้ใดฮู้แล้วก็สาธุนำเด้อพี่น้องเด้อไปบ่กลับนี่มีสองทางคือทางโลกและทางธรรมทางโลกไปบ่กลับก็คือการเวลาอายุคนเฮาการเวลาอายุคนเฮาแห้งเฒ่าไปแล้วกลับมาหนุ่มมาสาวก็บ่ได้การเวลาที่หมุนเปลี่ยนไปแล้วก็บ่สามารถกลับคืนมาได้นี่เพิ่นว่าไปบ่กลับคันภาษาธรรมไปบ่กลับก็คือไปพระนิพพานไปพระนิพพานแล้วบ่ได้โง่โค้งตาวมา เกิดอีกจักเทื่อเลยนะเพิ่นจังว่าไปไม่กลับเพิ่นว่าหลับบ่ตื่น หลับบ่ตื่นเนี่ยคันเว้าในทางโลกของคนเฮาคือคนหลงมัวเมาใน อำนาจวาสนาก่อของได้เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตก็หลงลืมเมียหลงลืมลูกก็มีบางคนร่ำรวยมากก็หลงลืมพ่อหลงลืมแม่เนี่ยเพิ่นว่าหลับบ่ตื่นทางโลกขั้นทางธรรมเนี่ยก็คือหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาความบ่จักพ่อนั่นน่ะมันเป็นจังซั่นน่ะนะอยากได้อยากห่างอยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากผ่านพบประสบเจอเนี่ยเพิ่นว่าหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มี ฟื้นบ่มีเนี่ยขั้นภาษาโลกเข้าเนี่ยเพิ่นว่าคนที่ตายคนตายแล้วบ่สามารถฟื้นเด้อ่าส่วนขันภาษาธรรมเนี่ยฟื้นบ่มีก็คือคนที่เพิ่นดับกิเลสแล้วอย่างเช่นพระอรหันต์เพิ่นดับกิเลสตายคายกิเลสออกกิเลสนั่นบ่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกเลยเนี่ยเพิ่นจึงเว้าเป็นปริศนาธรรมให้เฮาคิดทีๆย่ำแหลกๆส่วนหนีบ่พ้น ขั้นเป็นทางโลกของเฮาหนีบ่พ้นก็คือความตายทุกคนต้องพบต้องพ้อกันอยู่แล้วนะครับตายทุกคนบ่ว่ารวยหรือจนแต่ทางถ้ำทางพระเพิ่นคือความทุกข์จนกะทุกข์รวยกะทุกข์เฒ่ากะทุกข์เจ็บป่วยกะทุกข์บ่ว่าไผกะคือทุกข์นั่นน่ะสภาวะทุกคนต้องเจอทุกคนหนีบ่พ้นฉะนั้นอันที่เฮาเฮ็ดไว้คือสร้างคุณงามความดี